มาครับมา ใครมีเวลามาครับ บุฟเฟ่ 599 เดี๋ยวนี้ไม่กินกันแล้ว ก็ยังขายปกติอยู่นะครับ แต่ว่าเราทำโปรโมชั่นตัวใหม่ เพิ่มเงิน 54 บาทเท่านั้น 699 บาทเน็ตนะครับ แถม oyster แบบนี้จะกินเท่าไหร่ก็ได้นะครับ oyster ญี่ปุ่นทรงเครื่องแบบนี้นะครับ เราเอามาแถมนะครับ หลากหลายเมนูนะครับ oyster ญี่ปุ่น เนื้อวากิวเนี่ยเนื้อวากิวแบบนี้เอาไปทำซูชิแบบไม่มีข้าวนะ จะกินเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เพิ่มเงินเพียง 54 บาทเท่านั้นนะครับ ปกติเราจ่าย 641 บาท บุฟเฟ่59 บวกบุฟเฟ่ก็ 641 บาท แต่นี้ 699 บาทเน็ตเนี่ยมันปูเนี่ยมันปูเนี่ยราคาอย่างนี้ไม่มีหรอกครับท้าทั่วประเทศไทยเลยปลาไหลญี่ปุ่นซาซิมิอะไรเยอะเยอะมากๆครับผม แต่ว่าเดือนแห่งความสุขนะครับ เริ่มวันที่ 1 ธันวาคมนี้ถึงสิ้นปี เจอกันที่อารุอิซูชินะครับ ตามได้เลยว่า ท้าทั่วไทยหาแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว โปรจุกจุก